สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ BBLAM Brief กับผมธนงขันทองครับ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับทิ้งทวนนะครับด้วยการลงนามในคำสั่ง Executive Order หรือว่าคำสั่งของฝ่ายบริหารนะครับ สั่งห้ามไม่ให้คนอเมริกัน หรือว่าบริษัทอเมริกันถือหุ้นในบริษัทของจีนนะครับที่ทางรัฐบาลปักกิ่ง หรือว่ารัฐบาลจีนเป็นเจ้าของนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับทางด้านทหาร หรือว่าความมั่นคงนะครับ นี่คือมาตรการล่าสุดนะครับของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ในการต่อต้านจีนนะครับไม่ให้จีนพังงาดมาขึ้นมาเป็นผู้นำของโลกนะครับ มีบริษัทจีนอยู่ประมาณ สามสิบ บริษัทนะครับที่อยู่ในข่าย blacklist นี้นะครับไม่ให้คนอเมริกัน หรือว่าบริษัทอเมริกันเข้าไปถือหุ้นนะครับ เช่น China Telecom รวมทั้ง China Mobile นะครับซึ่งเป็นบริษัท telecom ยักษ์ใหญ่ของจีนนะครับหลังจากนี้มีข่าวออกมานะครับช่วงวันศุกร์นะครับปลายสัปดาห์ที่แล้วหุ้นของ China Telecom นะครับร่วงลงไป เก้าเปอร์เซ็นต์กว่า ส่วน China Mobile นะครับร่วงลงไป หกเปอร์เซ็นต์กว่านะครับนี่คือท่าทีล่าสุดของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ต่อจีน และถ้าหากว่าผลของการเลือกตั้งออกมานายโจไบเดนชนะการเลือกตั้ง นโยบายของสหรัฐต่อจีนก็ไม่น่าที่จะมีการเปลี่ยนแปลงแต่ประการใดนะครับ ติดตามรายละเอียดได้จากทางเว็บไซต์กองทุนบัวหลวงและโปรดติดตามโซเชียลมีเดียทางบัวหลวงฟันไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram รวมทั้ง วี เอฟ Mobile Application และอย่าลืมกด subscribe ที่ YouTube เพื่อรับข้อมูลอัปเดตข่าวสารล่าสุดครับ